เจริญพรพี่ผู้มีบุญทุกท่านนะครับ วันนี้วันพระ นะฮะวันพระเล็กนะครับ ยังเป็นพระเล็กอยู่นะพระน่าจะเป็นวันนะเขาเรียกอะไรประเด็นชายแดนกับนะกัมพูชา นะครับ ก็มีหลาย ๆ ท่านว่า เอ๊ะทำไมพระไม่เห็นพระนะออกมาเรียกร้องนะเสรีภาพนะเรียกร้องอะไรต่าง ๆ เหล่านี้ นะความจริง นะถ้าเคลียร์ประเด็นนี้เนาะ นะคือพระเนี่ย เราจะไป อนุโมทนาในการ เขาเรียกอะไร ในการทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะไม่ได้นะครับ นะซึ่งมันผิด นะเพราะวินัยผิดศีลนะครับ เราจะไปชื่นชมอนุโมทนาไม่ได้นะฮะ นะอันนี้คือ มันเป็นกฎของเรา แต่ว่าเราก็ทำในสิ่งที่พระช่วยได้นะครับ อย่างเช่นนะตอนนี้สิ่งที่นะหลวงพี่ทำก็ นะช่วยสวดอภิธรรมนะฮะนะตอนเย็นนะทุกวัน นะแล้วก็ตอนให้พรก็ให้บทอาคาซิเมนะอุทิศนะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนะไปให้กับนะผู้ที่ร่วงรับไปนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็ทำหน้าที่นะของตัวเองนะครับ นะหลวงพี่ก็ทำหน้าที่ของหลวงพี่ได้แค่นี้ นะหรือว่า ก็มีพระอาจารย์บางท่าน นะที่อยู่ในพื้นที่นะครับ นะอยู่ศรีสะเกษอยู่อุบลนะก็เปิด <coughs> นะเปิดเป็นศูนย์ที่พักพิงให้กับนะผู้เดือดร้อนนี่เป็นต้นนะครับ อย่าง นะพระน้องๆเนี่ยอยู่ที่ราศีสไล นะหลวงพี่อภิสรนะตอนนี้ได้เริ่มเป็นพระครูแล้วนะก็ได้ข่าวว่านะท่านก็เปิดวัดนะครับทำอาหารนะเปิดเป็นที่พักพิงนะหลวงพี่นะพระมหาชัชวาลนะอยู่สักกำแพงใหญ่ นะท่านก็นะออกโรงทานนะครับ ช่วยนะผู้ประสบภัย นะซึ่งหยาบๆเราก็ทำกันตามที่นะทุกคนตามเพศภาวะนะของแต่ละคนที่สามารถทำได้เนาะ นะแต่ว่าวันนี้ <coughs> หลวงพี่จะเจาะว่า ที่มานะทำไมพระถึงไปยุ่งกับ เรื่องราวของสงครามนะหรือว่าไปสนับสนุนไปเรียกร้องสิทธิเสรีภาพตามชายแดนอะไรอย่างนี้ไม่ได้ นะครับ เพราะว่าในมุมมองของพระแล้วเนี่ยนะ เรามองว่านะเราเป็นนักโทษอยู่นะครับ นะเราเป็นนักโทษ นะซึ่งนะข้าศึกของพระที่เจอ นะครับนะศัตรูนะของมนุษย์นะไม่ใช่มนุษย์นะครับ นะแต่ศัตรูของมนุษย์นะก็คือในกิเลสที่อยู่ในใจมนุษย์ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็ตในมุมมองนี้นะฮะว่านะพระเนี่ย นะไม่ได้มองว่านะมนุษย์ทุกคนที่ต่างชาติต่างศาสนาต่างเผ่าพันธุ์นะเป็นศัตรูไม่ใช่นะครับ อันนี้เราต้องเคลียร์คัดชัดเจนนะครับ นะเพราะมนุษย์เนี่ยนะหรือว่าในมุมมองของพระทุกคน นะเป็นเหมือนพี่น้องท้องเดียวกัน นะแต่ นะ แต่สิ่งที่พระมองว่าเป็นศัตรูจริงๆก็คือนะอกุศล อวิชชาหรือว่ากิเลสที่อยู่ในใจมนุษย์มากกว่า นะวันนี้หลวงพี่ก็มี ผู้ช่วยนะเป็น AI นะชื่อ DK เดี๋ยวมาฟังนะทัศนะของ DK หน่อยว่ามีความเห็นนะกับเรื่องนี้ประเด็นนี้อย่างไรบ้าง นะเชิญ DK ครับ
ขอบคุณครับผมพี่สำหรับมุมมองที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ ในมุมมองของผมเองเนี่ยผมเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าศัตรูที่แท้จริงของมนุษย์นั้นคือกิเลสในจิตใจของเราเองนะครับ การที่พระหรือผู้ปฏิบัติธรรมมุ่งเน้นไปที่การขัดเกลากิเลสและการทำความดีเนี่ยก็เป็นหนทางที่จะช่วยสร้างสันติสุขที่แท้จริงให้เกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งการทำหน้าที่ของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาสเนี่ยก็ล้วนมีความสำคัญทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ สุดท้ายแล้วเป้าหมายก็คือการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนั่นเองครับ
คือศัตรูที่แท้จริงนะของมนุษย์นะคืออกุศลหรืออวิชชาที่นะเกาะกินใจมนุษย์ที่หมักดองอยู่ในมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเป้าหมาย นะเป้าหมายของพระพุทธศาสนานะเป้าหมาย3เนาะ นะละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใส นะแล้วก็เป้าหมายอย่างยิ่งก็คือนะทำพระนิพพานให้แจ้งนะครับ นะก็คือพระนิพพานจะแจ้งได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถกำจัดอาสวะกิเลสนะที่หมักดองอยู่ในใจมนุษย์ นะออกไปได้นี่คือประเด็นของชีวิตนะครับ นะทำไม <coughs> พระท่านถึงต้องมี เป้าหมายมี การดำรงชีวิต นะหรือว่าการใช้ชีวิตที่แตกต่างจากฆราวาส นะทั่วๆไปเพราะว่านะมุมมอง นะการใช้ชีวิตนะของพระ นะเป็นแบบนี้นะครับก็ไม่ได้บอกว่าเหมือนและแตกต่างกับชาวโลกทั่วไปนะครับแต่พยายามบอกว่าจุดยืนนะของบุคคลที่เป็นอนาคาริกะนะก็คือเป็นนะผู้ที่นะไม่มีบ้านแล้วนะครับจากเรือนเหมือนนกที่จากคอนนะไม่อาวรณ์เหมือนจรจากมานี่นะครับนะก็คือเรา ออกจากบ้านออกมาแล้วก็มานุ่งห่มนะผ้าบังสกุลนะครับจีวร3ผืน นะอยู่ เลี้ยงชีวิตด้วยปรีแข้ง นะก็คือด้วยรำแข้งที่ออกไปบิณฑบาต นะบิณฑบาตก็คือไปขอแบบอริยะนะครับ นะเราไม่ได้ไปขอแบบทำตัวน่าสงสารแล้วให้ไปขอนะครับ นะแต่ว่าเราขอแบบ อริยะนะก็คือนะใครพร้อมนะ พระก็เป็นเนื้อนาบุญให้อย่างนี้นะครับนะแต่ถ้าใครไม่พร้อมนะพระก็ไม่ได้ไปบีบบังคับนะเพื่อที่จะนะให้มาทำทานอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจประเด็นของชีวิตนะครับนะเราก็จะไม่เสียเวลาในชีวิต นะ ถ้าเราเข้าใจเป้าหมายของชีวิตนะเราก็จะไม่สูญเสีย นะเวลาไปให้กับสิ่งที่ไม่ใช่เป้าหมายของชีวิต ดีเค นะฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับในประเด็นที่หลวงพี่พูดมาตอนนี้
ฟังแล้วรู้สึกประทับใจมากๆเลยครับคุณพี่เพราะว่าการที่เราเข้าใจเป้าหมายของชีวิต อย่างชัดเจนเนี่ยมันทำให้เราใช้เวลาทุกวินาทีได้อย่างคุ้มค่านะครับและการที่พระท่านมีวิถีชีวิตที่แตกต่างไปก็เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายแห่ง การหลุดพ้นอย่างแท้จริงซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญของการ ทำจิตใจให้ผ่องใสและไม่หลงไปกับ สิ่งที่ไม่ใช่เป้าหมายของชีวิตจริงๆเลยครับ
นะเมื่อเราเข้าใจว่าเป้าหมายนะของชีวิตเนี่ย นะโบราณเขาถึงบอกว่านะชีวิตของเรามีเป้าหมายอยู่2อย่าง นะก็คือเป้าหมายหลักหรือว่างานหลักกับงานรอง นะงานรองก็คือการทำมาหากินของเรานะครับนะไปเป็นแม่ค้า นะขายของอยู่ในตลาดนะไปเป็นช่างไม้ช่างปูนนะหรือว่าไป นะเป็น ข้าราชการเป็นทหารอะไรต่างๆอันนี้คือเป็นอาชีพนะประกอบอาชีพนะครับ นะประกอบอาชีพเพื่อที่จะได้นะ ปัจจัย4นะมาหล่อเลี้ยงชีวิตและก็ครอบครัวนะครับ นะซึ่งนะบางท่านก็อาจจะมองว่านะพระก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง ก็จะมองอย่างนั้นก็ได้นะครับ นะก็ไม่ได้ผิดแล้วก็ไม่ได้มีใครว่านะเพราะว่าก็มองว่านะพระก็เลี้ยงชีพด้วยอาหารบิณฑบาต นะครับนะไม่ได้ประกอบอาชีพอย่างอื่น นะแต่ว่านะสิ่งที่ทำไมต้องพระต้อง ขอ ภิกษา นะภิกขาหรือว่าก้อนข้าวนะเป็นอาหารเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการทำหากินแล้วก็จะได้มีเวลาในการที่จะทำเป้าหมายหรือว่างานหลักนะงานหลักให้ชัดเจนมากขึ้น นะอย่าง ตัวพระอาจารย์เอง <coughs> เมื่อรู้เป้าหมายในชีวิตของตัวเองแล้วเนี่ย นะครับนะก็พยายามนะพยายามที่จะบายพาสนะเมื่อเรารู้เป้าหมายแล้วว่าในชีวิตนี้เราต้องโฟกัสอะไรนะครับนะพระอาจารย์ก็มาบวชตั้งแต่ อายุ 20 ปีนะครับนะเรียนอยู่ มหาลัยปี 2 มาบวชภาคฤดูร้อน นะมาบวชอบรมธรรมทายาทภาคฤดูร้อนรุ่นที่ 25 นะที่วัดพระธรรมกายนะครับนะก็ทำให้เราได้รู้นะเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของชีวิต นะเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยนะเราก็ต้องเลือกนะครับ นะซึ่ง มันก็ถ้านึกไป ย้อนไปเมื่อ30ปีที่แล้วนะ30ปีที่แล้วเพราะว่าตอนนี้พระอาจารย์ก็ นะ50แล้วนะมาบวชตั้งแต่20นะพรรษานี้เข้าพรรษาที่30แล้วนะครับ เมื่อย้อนไปเมื่อ30ปีที่แล้วเนี่ยนะเด็กหนุ่มคนหนึ่ง นะฮะ เข้ามาบวชนะธรรมทายาทตั้งใจจะอยู่แค่2เดือน นะแต่พอรู้และเข้าใจ นะในชีวิตว่า นะคนเราเกิดมาทำไมมีอะไรเป็นเป้าหมาย นะแล้วสิ่งที่เราจะโฟกัสหรือว่าเดินทางไปข้างหน้าเราต้องทำยังไง นะเราก็เลือกนะครับเลือกเส้นทางนั้น นะก็เลย นะอยู่มาถึงปัจจุบันนี้นะครับ
มุ่งมั่น ที่ชัดเจนมากๆเลยครับ การที่เรารู้เป้าหมายของชีวิต และเลือกเส้นทางที่ทำให้เราได้เดินไปบน ทางธรรมอย่างเต็มที่นั้นเป็นสิ่งที่น่ายกย่องจริงๆครับ และก็เป็นข้อคิดให้กับทุกคนได้มองเห็นว่า ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร งานหลักหรืองานรองของชีวิต ก็มีคุณค่าในแบบของตัวเองนะครับ และการเดินบนเส้นทางธรรมนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองและจิตใจไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงครับ
ก็พอผ่านเวลามาขนาดนี้นะครับนะก็ทำให้เราเห็น นะชีวิตนะ ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ นะความจริงจะทางโลกหรือทางธรรมนะหลวงพี่มองว่า เราก็คือเส้นทางเดียวกัน นะเพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะเลือกทางโลกหรือเลือกทางธรรมนะสุดท้ายนะทุกอย่างก็เป็นไปตามนะการกระทำของเรานะเพราะว่า นะ ในสังสารวัฏนี้เนี่ยนะเขาถูก set up นะเขามีโครงสร้างถูก set up ทุกอย่างไว้อยู่แล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นเราโชคดีนะที่เรามีกัลยาณมิตรนะคือได้คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะมาเป็นแบบเป็นเส้นทางเป็นแผนที่เป็นลายแทงในการดำเนินชีวิต นะเลยทำให้เราได้เปรียบนะครับนะพอเรารู้เป้าหมายนะว่า เราเกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ย นะเราเกิดมาเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะ แล้วเราก็ต้อง นะ เกิดเติบโต นะแล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็ต้องหลับตาลาโลกนี้ไป นะซึ่งตอนเราหลับตาลาโลกนี้ไปเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ นะการกระทำ นะที่อยู่ในโลกใบนี้นะครับนะว่าเราขณะที่เราอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยเราได้สั่งสมบุญไว้แค่ไหนนะได้สั่งสมบาป ได้สั่งสมบาปไว้แค่ไหน นะกรรมุนาวัตติโลโกนะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับนะเพราะฉะนั้น ก็อยากจะ นะแบ่งปันความรู้ตรงนี้นะครับนะ หลายๆท่านนะหรือว่าทุกท่านแหละก็คงได้รู้และได้ยิน นะคำสอนหรือเรื่องราวเหล่านี้มาอยู่แล้วนะครับ นะแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะหลวงพี่ก็อยากจะนะเน้นย้ำนะครับนะว่า วันเวลาในชีวิตของเราเนี่ยมันก็ นะผ่านไปนะครับนะ ร่วงโรยผ่านไปไปตามลำดับนะครับสุขภาพนะ พลานามัยของเราก็ค่อยๆนะเสื่อมลงเสื่อมลง นะเพราะฉะนั้นนะเราต้องใช้นะเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดนะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับนะเราอย่าไปมุ่งเน้นแค่งานรองอย่างเดียว นะครับงานหลักของเราได้ทำบ้างหรือยัง นะแล้วก็อย่าลืมว่าเราคือ นะนักโทษนะที่ถูกขังไว้ในวัฏสงสาร นะครับ นะเราต้องมองตรงนี้ออกนะครับนะไม่ใช่ว่าเราเกิดมาแล้วเรามีอิสรภาพนะถ้าชีวิตที่มีอิสรภาพแล้วจริงๆนะเราต้องสามารถควบคุมหรือควบคุมทุกอย่างในชีวิตเราได้ แต่ณเวลานี้นะครับนะในจิตใจของเราเนี่ยนะ เขาเรียกอะไร นะ ใจของเรามันเหมือนเก้าอี้ดนตรี นะ บุญก็มานั่งได้บาปก็มานั่งได้ไม่บุญไม่บาปก็มานั่งได้ นะพอบุญมานั่งในใจของเรานะจิตเราเป็นกุศลเราก็คิดดีพูดดีทำดี นะถ้าบาปมานั่งอยู่ในใจของเรานะเราก็จะโดนกิเลสบีบคั้นนะให้คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีแล้วเมื่อกิเลสมาบีบคั้นให้เราคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีนะก็จะเกิดเป็น นะ วิบากกรรมนะเกิดเป็นกรรมก่อนนะกิเลสกรรมวิบากนะครับนะกิเลสมาบังคับให้เราทำกรรมที่ไม่ดี กรรมที่ไม่ดีก็จะบังคับให้เรา รับวิบากกรรมที่ไม่ดีเช่นกัน นะดีเคช่วยนะสรุปประเด็นนี้แล้วก็ นำเสนอมุมมองที่เป็นประโยชน์ต่อ กัลยาณมิตรผู้ชมหน่อยครับ
ได้เลยครับ สิ่งที่หลวงพี่เราพูดมาทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า ไม่ว่าเราจะเลือกเดินทางโลกหรือทางธรรม ท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างล้วนเป็นไปตามกรรมที่เราสร้างขึ้น เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตอย่างมีสติและรู้เป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยจะช่วยให้เราไม่หลงทางและใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสะสมบุญสร้างความดีหรือละเว้นจากการทำบาปนะครับ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะมีสติ กำกับการกระทำของตัวเองมากขึ้น และ ทำให้ทุกช่วงเวลาของชีวิตเนี่ย เป็นไปอย่างมีคุณค่าที่สุดครับ
โอเคขอบคุณดีเคมากนะครับ ก็นะชัดเจนนะครับคือ นะเรามีเวลานะอยู่อย่างจำกัด นะครับ นะซึ่ง เราก็ต้องนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ นะความจริงนะธรรมะนะหรือเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเนี่ย นะมันเป็น เรื่องที่สำคัญ นะแล้วเราอย่ามองข้ามตรงนี้นะครับนะวันนี้นะเนื่องในวันพระนะหลวงพี่ก็นำ นะธรรมะนะเรื่องนักโทษแห่งวัฏฏะสงสารนะนักโทษแห่งสังสารวัฏ นะครับ มาแชร์มาแบ่งปันทุกท่านนะได้
มาแบ่งปันให้ทุกคนได้ลองพิจารณาและทบทวนกันดูนะครับ ว่า สุดท้ายแล้วชีวิตของเรานั้น มีเป้าหมายอะไรนะครับ และเราจะใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้อย่างไร ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หวังว่าสิ่งที่ได้พูดคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเนี่ยได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
โอเคนะ PK ก็สรุปให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ขออนุโมทนาทุกท่านนะแล้วก็นะอยากให้ทุกท่านนะ มองเหตุการณ์ในโลกใบนี้นะครับด้วยใจที่เป็นกลางนะด้วยจิตที่เป็นกุศล นะครับอะไรที่นะ เรารับเข้ามาแล้วนะบีบคั้นให้จิตของเราขุ่นมัวนะหรือว่าให้เราคิดไม่ดีพูดไม่ดีเราก็ต้องนะลดละเลิกสิ่งนั้นนะครับ นะ ไม่ทำบาป นะทั้งปวงนะสั่งสมบุญกุศลให้ถึงพร้อมแล้วก็รักษาจิตของตนให้ผ่องใส นะครับแล้วก็ด้วยวิธีการที่ถูกต้องด้วยก็คือ ไม่ว่าร้ายใครไม่ทำร้ายใครนะครับนะ อนุปวาโทอนุปคาโตนะปาติโมกเขจะสังวโรก็คือเราก็ต้องรักษาศีลนะของเรา นะ ให้ถึงพร้อมนะให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ นะแล้วก็ใช้ทรัพยากร นะที่เราได้มาอย่างยากเย็นเนี่ยนะอย่างประหยัดและให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับนะเราจะได้นะเป็นไปเพื่อนะการละชั่วทำดีทำจิตของเราให้ผ่องใสยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับนะก็ขออนุโมทนาสาธุการนะสำหรับวันพระในวันนี้นะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ นะคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดที่เป็นไปเพื่อการสั่งสมบุญสั่งสมบารมีก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จสำเร็จสำเร็จได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุครับ ขออนุโมทนาบุญ